ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านคำกรอนนะคะของธงชาติไทยของเรานะคะ ตอนเช้าๆเด็กก็เคารพธงชาติ เด็กๆก็จะอ่านคำกรอนนะคะ จะมีผู้นำมาอ่านคำกรอน แต่คำกรอนของเราที่เด็กๆอ่านยังไม่ถูกต้องเลยอาจารย์สุภาก็เลยมาอ่านคำกรอนให้เด็กดูนะคะ เด็กจะได้ลองไปอ่านคำกรอนให้ถูกต้องค่ะ เวลาเป็นผู้นำค่ะ ค่ะเด็กๆดูคำกรอนของเราสิคะคำกรอนธงไทยนะคะ ไตรรงค์ธงไทย ปลิวไสวแลสะบัด สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ เราท่องคำกรอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไตรรงค์ธงไทย ปลิวไสวแลสะบัด สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย เห็นไหมคะ ธงไตรรงค์ของเราทำไมคะ มีสามสีค่ะ แต่มีห้าแถบ เห็นไหมคะ แถบที่หนึ่งสีแดงหมายถึงชาติ แถบที่สองสีขาวหมายถึงศาสนา แถบที่สามใหญ่เลยค่ะ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ แถบที่สี่ก็สีขาวหมายถึงศาสนา แถบที่ห้าสีแดงหมายถึงชาติค่ะ นะคะธงไตรรงค์ของเราค่ะเด็กๆ ไปลองหัดท่องดูนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆได้อ่านคำกรอนนะคะ รู้จักคำ คำกรอนที่ไพเราะนะคะ แล้วก็เรียนรู้ธงชาติไทยของเรานะคะ ที่มีคำกรอนที่ทำไมคะ สุภาพนะคะ และตรงกับความหมายของธงชาติของเรา ธงชาติของเรามีสามสีนะคะ หมายถึงอะไรบ้าง เด็กๆก็จะได้รู้ และเด็กๆก็จะท่องคำกรอนได้ถูกต้องค่ะ ฝึกภาษาให้ชัดเจนนะคะ